毎日ゲーセンに通ってた。家に帰ってもやり込んだ。時間を忘れて遊んできた KOF がドットになって帰ってきた。自分だけの最強チームを編成せよ。放置してても敵を倒してドドッと成長。あ、またつけっぱなしだった。
The King of Fighters AFK.
สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน King of Fighter AFK นะครับกลับมาให้เปิดบริการอีกครั้งแล้วครับทั้งสองระบบทั้ง iOS และ Android ฝากโปรโมทกันสักนิดนึงนะครับเผื่อใครอยากมาเล่นนะครับเกม Idle AFK สัมผัสประสบการณ์การต่อสู้แบบง่ายๆที่มาพร้อมกับกราฟิกพิกเซลนะครับพร้อมทีมของคุณด้วยกลยุทธ์ที่หลากหลายและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่คือตอนนี้ที่หมีเล่นมาเนี่ยเอาแบบเปิดคราวที่แล้วกับคราวนี้ใช่ไหมคราวนี้เขาทำเอฟเฟกต์ทำอะไรมาตัวมันค่อนข้างสวยมากนะก็พัฒนาขึ้นนะครับก็เอาเรียกว่าถ้าที่หมีเล่นนะจะเปิดตู้เนี่ยมันคือ7บาปเวอร์ชัน Idle เลยแต่ว่าเป็นตัว KOF King of Fighter นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะหมีเล่นแล้วก็เพลินๆดีถ้าใครชอบแนว Idle ก็เปิดใจลองนะครับโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์ตอนนี้มีอยู่5โค้ดครับเดี๋ยวที่ฟังมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก2โค้ดเราเอาไปก่อน5โค้ดแล้วกัน แต่ iOS หมีหาช่องใส่ไม่เจอนะน่าจะใส่ได้แค่ Android หรือเปล่าตอนนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูก่อนเลยปิ๊ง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  tier ตามนี้เลยครับถ้าเกิดจะเอาแบบปั้นผ่านง่ายๆเลยก็หาอาเทนาครับที่มันเป็นร่างอะไรนะ LE อ่ะมันจะเป็นอาเทนาชุดหนึ่งไม่ใช่ชุดนักเรียนนะโอ้โห ชุดนักศึกษาคือเด็ดครับโอ้ไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะแต่อาเทนานางน่ารักนะครับ ส่วนตัว damage ถ้าปั้นแบบง่ายๆเลยก็เนี่ยแหละครับเติมเงินครั้งแรก35 บาทก็คือคุซานางิเคียวนั่นเองนะครับบุรุษแห่งไฟ ก็ที่หมีลองมันจะปล่อยเป็น skill หมู่ทีเดียวตายหมดเลยแรงดีแล้วก็ในส่วนตอนนี้ตู้เนี่ยที่มาเนี่ยมันจะเป็นตู้ของเคียวครับเราก็สามารถเปิดได้วิธีการเปิดตู้เคียวก็คือให้เพื่อนๆเปิดจากตู้ธรรมดาให้เลเวล3ก่อนครับพอเปิดเลเวล3เสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถเปิดตู้เคียวได้เราสามารถใช้เพชรธรรมดาตามได้เลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถปั้นเคียวดาว max ได้เลยหมีก็ขออนุญาตแนะนำในช่วงนี้ก็ปั้นเคียวไปเลยครับ เอาเคียวแม็กไปเลยก็ได้มันง่ายดีปั้นง่ายดีครับแล้วก็ตีหมู่ค่อนข้างแรงน่าจะผ่านด่านง่ายนะครับ มาหาอาเทนาอีกชุดหนึ่งมันเป็นอาเทนา LE อ่ะเป็นตัวซับ ชุดมาสีม่วงๆอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะมีแจกโรเบิร์ตให้พี่โรเบิร์ตก็ตีเดี่ยวแรงดีครับประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวนึงที่ควรจะหามาคู่กับเคียว LE ก็คือเคียว1นะครับไอตัวนี้มันจะเป็นเคียวตัวมันจะดำๆหน่อยอ่ะมันจะตีหมู่แรงมากเลยเอามาคู่กับเคียว LE แค่นี้ผ่านยาวเลยแค่ใช้แค่2ตัวก็ผ่านแล้วที่เหลือก็หาซับเอาแล้วแต่เพื่อนๆตัวซับเลยจบเรียบร้อย ซึ่งเคียวเนี่ยมันจะมีเติมเงิน35บาท300ตรงนี้ครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะผ่านยาวๆก็สามารถจับจองตรงนี้ได้เลยนี่399บาทเอาเคียวอัพดาวไปเลยนี่แล้วก็มีตั๋วแดงด้วยนะครับอันนี้มันเลือกได้ด้วยปะ อ๋อระดับ1เหรอ นี่เผื่อใครจะปั้นพี่โรเบิร์ตก็เติมแต่ถ้าเกิดจะเติมจริงเอาแค่เคียวตัวเดียวก็พอแล้วครับถ้าเกิดงบน้อยนะเอาเคียวแม็กมาเลยก็จบแล้วผ่านยาวๆนะไม่ติดไม่ขัดนะครับเกมมีแจกแน่นอนสุ่มฟรี 3,000 ครั้งเลยแต่ว่าไม่ได้แบบโผล่มาแล้วได้เลยนะต้องค่อยๆทำกิจกรรมผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับโหถ้าเกิดโผล่มาเปี้ยงเดียว 3,000 มันก็ไม่มันดิใช่ไหมต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ <laughs> เพื่อนๆใจร้อนใช่ไหม นะเราหาเพชรคือเกมนี้เพชรฟรีแจกเยอะมากครับบอกได้เลยว่าปั้นเคียวแม็กได้เลยเนี่ย4โอ้โหเพียบสบาย นี่ก็เป็นในส่วนการปั้นตัวละครสำหรับคนที่จะมาเล่นนะวิธีการรี ID ก็ไม่มีอะไรเลยครับก็คือกดออกเกม เกมมันก็จะรีออกของมันให้เองเลยครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปใหม่เลย ก็แค่กด เข้ามากับ title แค่นั้นแหละครับแล้วกดออกจาก Account ID แค่นี้ครับจบแล้วแต่มีขออนุญาตไม่ออกครับเพราะว่าหมีมีเคียวแล้วเดี๋ยวมันหลุด เกมนี้ง่ายครับก็แค่อย่างที่หมีบอกเนี่ยแหละแค่กดออกเกมเดี๋ยวนึงนะ จะมีขออนุญาตไม่ออก <laughs> ลบบัญชีไม่ได้นะลบบัญชี30 วันนี่กด log out ออกครับแค่นี้จบแล้วกด log out แล้วก็เข้า ID ใหม่แค่นั้นเองมันก็จะขึ้นมา เริ่มเล่นใหม่แต่แรกเลยถามว่าต้องรีไหมไม่จำเป็นต้องรีเลยเพราะว่าเราเติมเคียว35บาทได้อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็เปิดเคียวฟรีอยู่แล้วส่วนไอตัวเคียวอีกตัวที่หมีบอกเป็นเคียวดำเนี่ยเรามันเปิดจากตู้มันก็ออกได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรีเลยก็ได้นะเล่นได้เลยแต่บางคนอาจจะรีหาอาเทนา LE ก็แล้วแต่ หมีคิดว่าเกมแนวแบบเหมือน7บาทไอดอลหรือแนว Star Idol อ่ะมันไม่ต้องรีอยู่แล้วครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ออก โหแจกเพชร30,000โอ้โหเป็นงานแจกจุกๆจักๆเลยนะตีลังกา30,000ไปเลยพี่เคียว โอ้โห <laughs> ม่วงหมดเลยว่ะ ไม่มีแม้แต่สีทองเลยนะเนี่ยเขินเลยเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บได้ถึง10,000แต้มไอ้1,000แต้มเห็นไหมครับก็จะได้เคียว1เขาเรียกว่าอะไรนะ1เศษอ่ะสะสมไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ จบเรียบร้อยสำหรับการเปิดตัว REID นะ ต่อไปวิธีการเล่นเพื่อนๆเห็นตรงซ้ายกลางไหมครับไกด์139.3เนี่ยแหละคือ quest หลักที่เราต้องทำ มันบอกให้เราทำอะไรเห็นไหมครับสุ่มกล่องแล้วก็เปิดกล่องให้เราตีอิทธิพลสุ่ม fighter แล้วก็สุ่มใบครับเป็นเกมแนวสไตล์ idle และ idle ทั่วๆไปก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับเนี่ยกดเห็นไหมเขาบอกขึ้นมาอะไรเราก็ทำครับลัคกี้ก็คือเห็นพี่เทอร์รี่อยู่ตรงข้างล่างไหมที่มันขับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละชนลักเอาแบบพูดจริงๆนะไอ้ระบบนี้ก็คือระบบผู้กล้าเห็ดอ่ะเนี่ยเราชนไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เอา EXP ตรงนี้ครับมาอัพเห็นนะพอเรายิ่งอัพเลเวลของมอเตอร์ไซค์ของพี่เทอร์รี่เนี่ยมันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ของ rare ลงมาล่างๆเรื่อยๆแค่นี้ครับจบแล้ว ต่อไปก็คือการทำ quest ครับแล้วก็จะทำอะไรบ้างก็คือการจัดทีมนะครับจัดทีมก็จะจัดแบบหมีก็ได้นะง่ายดี เอโอริ คู่แค้นเคียวใช่ไหมหรือมันเป็นเพื่อนกันวะหมีจำไม่ได้แล้วนานจัดเลยแต่รู้ว่ามันเป็นคู่แค้นสู้กันบ่อยอะ เอาแบบซาสึเกะนารูโตะอารมณ์แบบนั้นอะ มันแจกเยอะครับเราสามารถทำดาวตันง่ายๆเลยครับก็เลยแนะนำนะครับแล้วก็พี่โรเบิร์ตเคียว LE เอาเคียวดำแล้วก็ไอตัวนี้ไว้หมีลองใช้มันเก่งดีนะแต่ก็เพื่อนๆมีอาเทนา LE ก็มาลงตรงนี้จบแล้วเล่นได้เลยผ่านยาวๆครับเกมมันเน้นตัวซ้ำมากกว่า ต่อไปก็คือการเลื่อนขั้นทั้งหมดกดขวาบนนะครับนี่จะเป็นการเลื่อนดาวให้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆที่สามารถเปิดตัวซ้ำได้แล้วได้ค่าพลังต่อให้ตัวที่เราไม่ได้เล่นมันเลื่อนดาวเราก็ได้ค่าพลังครับ การช่วยทำให้ตัวละครเราเก่งกดคำสั่งที่2ซ้ายล่างเห็นไหมครับอัพเลยครับนี่พลังโจมตีเจาะเกราะทั้งหลายทั้งแหล่อัพให้หมดเลยครับพออัพเต็มเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆแค่นี้ครับ นี่มีอธิษฐานก็คือเลือก buff ครับเราอยากได้ buff อะไรก็เอาเนี่ย XP Fighter Go กล่อง supply จำนวนเข็มกัดดาวนะครับหมีเอา XP Fighter เนี่ยแหละ มีอะไรอีกไหมเกมก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละครับนี่เสร็จแล้วเราก็ลุยด่านให้ไปไกลที่สุดครับเราก็จะได้เพชรมาอีกแล้วด่านก็จะมีโห200 300 500คือด่านเนี่ยเพื่อนๆกดแค่ซ้ายกลางเห็นป่ะมันขึ้นมาให้เราทำอะไรเราก็ทำแค่นั้นเลยครับจบแล้วเกมนี้ก็แนวสไตล์เอ๊ะตะกี้เหมือนอันเดอร์อาเทนาบอกว่า อ๋อไม่ใช่น้องโมโมโกะนะจ๊ะโมโมโกะคนสวย โอเค นี่เสร็จแล้วเวลาเราสู้ไปมันจะมีกระเป๋าเพื่อนกดคำว่าจัดการแล้วมันจะใส่ของแล้วพลังจะพุ่งเลยครับแล้วมันจะคัดของให้เราเลย หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าแซลไซเอเดอร์มันก็ประมาณนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบ ระบบทำมาให้เล่นทุกคนสามารถเล่นได้ครับไม่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมีขออนุญาตนอกจากการที่เพื่อนๆผ่านด่านมาตอนนี้เป็น204แล้วทำอะไรต่อกดตีบอสข้างบนเพื่อนๆเห็นว่า stage 215ป่ะกระโดดเข้าไปเลยแต่รู้สึกว่านี่หมีติดมั้งสู้ไม่ได้ นี่กูเรียกบอสแล้วใช่ไหมอ๋อ นี่โรโน่นะครับสู้มันครับ นี่อย่าลืมไปอัพมอเตอร์ไซค์พี่เทอรี่ด้วยครับยิ่งเราอัพเยอะมันก็จะยิ่งได้ของเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเพิ่มขึ้นเยอะครับ ก็อัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะลงไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมตะกี้ไอเนี่ยครับอะไรนะเคียว LE โดนทีเดียว 4-5 ตัวเลยครับตายเรียบนี่เคียว LE กูเจ๋งอยู่แล้วนี่ เอาสอรพิษ เอาไป ก็ประมาณนี้แหละครับเวลาถ้าเกิดเราตีบอสผ่านเนี่ยเราจะได้ของเนี่ยเป็นพวกเพชรเป็นพวกอะไรอย่างอื่นด้วยนะดูดิหมีเล่นแป๊บเดียวดิหมีได้เพชรมา30,000แล้วคือเพชรเกมนี้คือแบบว่ากดได้รัวๆเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสเลยแต่ว่าถ้าเกิดเติมได้ก็ยิ่งดีนะเติมได้เราก็จะยิ่งเก่งเหมือนเดิมมากนะครับประมาณนี้ ถ้าอันนี้แนะนำนะเหรียญน่ะเหรียญฟ้าให้มาสุ่มตู้ธรรมดาแต่ถ้าเป็นรูบี้ให้มาสุ่มเคียวครับเผื่อมันจะออกมาเราจะได้ทำเคียวได้นะครับ อันนี้เคียวดำอันนี้เคียวดำนะ เราเอาเคียว LE แต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าอุ้ยพี่หมีผมขี้เกียจรอครับเติมได้เลยครับเนี่ยจัดไปเลย179 579 1,150 บาทคอมโบชุดชิกกี้มิวได้นะครับจัดไปอย่าให้เสีย นั่นแหละ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากไว้สำหรับ King of Fighter AFK นะครับสำหรับคนที่เวลาน้อยเล่นดูเพลินๆสนุกดีนะแจกเยอะครับ 3,000 โลนะถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขเสร็จนะครับ ตัวละครที่ควรปั้นก็อย่างที่หมีบอกเลยเคียว LE นะครับเปี้ยงทีเดียวหายยกตี้เลยเนี่ยดูได้เลยครับสบายผ่านด่านแบบใสๆเสร็จแล้วเก็บเพชรมาเยอะๆทำอะไรครับก็มาเปิดเคียวให้ดาวแม็กแค่นี้ก็ คือหมีไม่ได้บอกว่าเคียวเก่งที่สุดนะเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเกมตอนนี้มันผ่านด่านง่ายครับ เดี๋ยวดูเคียวนะเดี๋ยวดูเคียวนะ ไอ้ข้าไม่ตายจะเต็มกูจะตายก่อนไปเลยฮึ ผู้ชายแห่งไฟ โอ้เป็นไง ตายสิอุ้ยน้องคนนี้น่ารักนะน้องเฮ้ยโอ้โหน้องอย่างตึงอ่ะ เจออีโอลีน้อยยอชขอวิชาผ่าตัดครับเตะเข้าไป ตายไหมอันนี้เอาไว้ตีเดี่ยวครับตีเดี่ยวมันแรงดี อันนี้เคียวมืดเคียวมืดมันปล่อยแรงครับ หาย อ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับ King of Fighter AFK นะครับยังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดเผื่อใครแบบอยากหาเกมที่ไม่ต้องเติมเงินเยอะมากอะไรแบบนี้เล่นเพลินๆก็ลองเปิดใจดูแล้วกัน จริงๆอ่ะตอนที่มันทดสอบตอนนั้นน่ะเติมเงินครั้งแรกจะได้ไมค์นะ แต่คราวนี้มันเป็นเคียวแทนนะครับประมาณนี้นี่เจอเคียวปากเข้าไปทีเดียวโอ้โหหายไป2แต่เคียวก็จะตายแล้ว พระเอกตายไม่ได้อีโอริบอกข้าช่วยเองเคียวแล้วเจอกันนะครับ